สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแต้วนะคะ ใน channel ของ taewchichic นั่นเองทุกคนก็ก่อนที่จะไปดูกันเนอะว่าวันนี้แต้วจะมารีวิวอะไรก็รบกวนกด subscribe ข้างล่างนี้ ตึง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 โอเค ก็ช่วงนี้เนาะเป็นช่วงที่เกิดโควิดระบาดอีกรอบหนึ่งทีเนี้ยการที่เราจะไป Shopping อะไรเงี้ยมันก็ลำบากนิดนึงเพราะว่าเรามีความแบบกังวลใช่ป่ะว่าเอ้ยจะเป็นหรือเปล่าจะเป็นหรือเปล่าอะไรอย่างงี้เนาะทีเนี้ยเมื่อไม่กี่วันก่อน Uniqlo นะเขามีการเปิดเกาะในเกม Animal crossing นั่นเองเนาะซึ่งเกมเนี้ยแต้วเล่นมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วตั้งแต่แบบ work from home รอบแรกเลย พอ Uniqlo เขาเปิดเป็นเหมือนเกาะในฝันน่ะ ก็เลยอยากไปช้อปปิ้งทิพย์กันทุกคนวันนี้ก็เลยจะพาทุกคนไป Shopping ที่เกาะ Uniqlo นั่นเองเนาะก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเป็นยังไงบ้าง ก็อันนี้นะเดี๋ยวแต้วจะเริ่มเข้าเกมกันเลยนะทุกคน อันนี้เป็นเกมของNintendo Switch เนาะ โอเค ก็ตอนนี้เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะทุกคน ก็เดี๋ยวแต้วจะพาไป เกาะของ Uniqlo นั่นเองเนาะซึ่งตอนนี้ชุดที่แต้วใส่ก็เป็นชุดกุชชี่นั่นเองทุกคน ก็คือว่ามีคนทำมาอยู่ในกลุ่มของ Facebook Animal Crossing เนาะนี้แต้วก็ไปใช้ใส่โค้ดของเขาแล้วก็ได้มาโอเคก็เดี๋ยวแต้วจะพาเข้าไปได้ เพื่อไปนอนหลับฝันเพื่อไปเกาะ Uniqlo นั่นเอง วิธีการก็คือนอนลงบนเตียง แล้วเขาก็จะถามว่าเราจะฝันหรือเปล่าเราจะหลับหรือเปล่าแล้วก็กดไปเลยบอกว่าโอเค ต้องการนอนจ้า นอนไป เฮ้ยตื่นเต้นนะทุกคน แต่ว่าเนี่ยน่าจะเป็นเกาะเป็นแบรนด์แรกๆเลยมั้งที่แบบทำเป็นแบบเกาะในฝันแบบนี้เนาะ โอเคอันนี้ก็เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้อะ อันนี้ก็คือมันต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตด้วยนะทุกคนก็คือต้องซื้อเป็น Nintendo Family ใช่ปะ Nintendo Online Nintendo Online มันถึงจะไปเกาะคนอื่นๆได้ อันนี้นะเขาก็จะให้เราอะใส่โค้ดเนาะที่เป็นเกาะของ Uniqlo นั่นเองนะโอเค ซึ่ง โค้ดของเขานะก็คือเลข 5 4 3 9 8 3 7 9 แล้วก็ 5 1 9 0 นั่นเอง โอเค เขาก็จะไปหาว่ามันคือแบบเกาะอะไรอะไรอย่างงี้เนาะ โอเคเนี่ยเขาก็บอกเป็นเกาะ Uniqlo ทุกคนโอเคก็ไปจ้า ก็ตื่นเต้นเนาะ อยู่ดีก็แบบเหมือนไปเที่ยวทิพย์ โอ้ก็คือแบบเหมือนไปอยู่ในความฝันอย่างนี้ โอเคมาแล้วทุกคนก็คือ มันก็มีความ หน้าตาคล้ายที่เกาะของเรานั่นเองเนาะ เขาบอกให้เราเปิดตาจ้า แต้วอาจจะลองพาเดินเล่นดูเพราะก็ยังไม่รู้ว่าแบบเป็นยังไงก็ยังไม่ได้มาเนาะอันนี้เป็นครั้งแรกก็เดินดูก่อน เขามีความใส่ใจรายละเอียดมีธง Uniqlo ด้วยจ้า งั้นก็เดี๋ยวแต้วลองเดินไปก่อน อันนี้เนาะก็จะเป็นตู้แต้วคิดว่ามันคือสำหรับแบบเปลี่ยนชุดอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวแต้วลองกดดู อ๋อโอเคทุกคนก็คืออันนี้เนาะเป็นชุดของ Uniqlo นั่นเองที่เราสามารถดาวแบบโหลดออกมาเป็น pattern เนาะแล้วก็เปลี่ยนชุดได้ ก็เดี๋ยวแต้วลองโหลดมาอันนึงเอาเป็นลายอะไรเดียวเลือกไม่ถูกเลย เอาอันแรกนี่เลยเนาะเป็นชุดของนกที่มันอยู่ที่สนามบินตัวนี้โอเคก็ กด save นะทุกคนแล้วก็ เอามาใส่ที่ pattern ของเราได้เลย โอเค เดี๋ยวต้องลองใส่อันหนึ่งก่อนนะ เขามีให้โหลดแบบหลายอันมากเลยโอ้ ก็คือเปลี่ยนได้ทุกวันเลยจ้าเดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนให้ทุกคนดู อันที่เราโหลดมาเมื่อกี้เนาะ นี่ทุกคนก็คือเหมือนได้ใส่ชุด Uniqlo นั่นเองเป็นลาย Animal Crossing เลยโอ้ยน่ารักนี่อ่ะก็เดี๋ยวไปดู อันนี้ก็คือเป็นลานจอดรถจ้าก็คือเหมือนแบบเรามาจอดรถซื้อของที่ Uniqlo นั่นเอง อันนี้เป็นสวนดอกไม้ อุ้ยอันนี้ใครเอ่ยพนักงานหรือเปล่า อันนี้ก็คือเป็นพนักงานเนาะก็คือจริงๆเขาเป็นเจ้าของเกาะนี้ทุกคนเขาก็เลยใส่ชุดเหมือนกับพนักงานของ Uniqlo นั่นเอง อ๋ออันนี้ เฮ้ยทุกคนดู ยังไงยืนไงให้เห็นเนี่ยนี่เป็นทุ่งดอกไม้เนอะแล้วก็มีตัว U กับตัว T นั่นเองเนอะน่าจะเป็น Uniqlo Thailand นั่นเอง นี่น่ารัก มีหลายแบบมีหลายแบบ โอเคก็เดี๋ยวเราจะหาทาง ต้องหาไอ้นี่ก่อนอะ ทางที่ไปร้านเนอะ โอเคทุกคนมาถึงแล้วจ้า Welcome to Uniqlo นั่นเองงั้นเดี๋ยวเข้าไปดูตรงนี้ก่อนเขาเขียนว่า UT ตรงนี้ไม่รู้มีอะไรเดี๋ยวลองเข้าไปดู อ๋อ อันนี้เป็นเหมือนแบบ โชว์รูมเหรอเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นห้องที่แบบมีเสื้อแขวนไว้ให้เต็มไปหมดเลย มีแบบหลายแบบมาก ก็คิดว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นเสื้อที่เขาน่าจะทำออกมาวางขายในไทยแบบสิ้นเดือนพฤษภาเนาะโอ้ก็คือมีหลายแบบมาก แต่ว่ามันก็น่าจะกดอะไรไม่ได้ โอเค ก็เดี๋ยวอ๋ออันนี้เขามีชั้น2เดี๋ยวต้องขึ้นไปดู ก็เป็นความเที่ยวทิพย์ทุกคนช้อปปิ้งทิพย์ไปเลยจ้า โอเค อันนี้ก็คือเป็นชั้น2เนอะเป็น Uniqlo ไทยแลนด์ นี่คืออะไรอ่ะพรมเหรอ น่าจะที่นอนจ้ะนอนได้ไปอีก นี่ โอเค ก็เดี๋ยวออกไปดูข้างนอก โอเค ก็เมื่อกี้เนาะต้องพาไปดูข้างในกันมาแล้ว ก็เดี๋ยวไปดูตัวร้านเขาเองเว้ยแบบน่ารักมากเลยอ่ะ คือ โอ้ยเขามีความแบบใส่ใจรายละเอียด อันนี้ก็เป็นเหมือนเป็นแบบ ตะกร้าปะแบบเวลาเราจะแบบเข้าไปในร้านใช่ไหม แล้วก็แบบมีเสื้อวางทุกคนดูดิ มีความแบบใส่ใจรายละเอียด คือเหมือนเราแบบไปเดินใน Uniqlo จริงๆอ่ะ เนี่ยมีกระเป๋าปะนี่คือกระเป๋าปะวะหรือเสื้อ เนี่ยเขาก็จะมีแบบกระจกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เดี๋ยวเราจะพาเดิน เฮ้ยมีความใส่ใจจ้ะ อันนี้ก็คือกางเกงตัวละ 1,990 นั่นเอง นี่ โอ้ยมีเสื้อหลายแบบมาก ก็คือมีทั้งเสื้อกางเกงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นี่มีแอริซึมด้วย ก็คือเป็นเสื้อแบบที่ใส่แล้วมันแบบ ระบายอากาศได้ดีอ๋อ แบบถ่ายเทอากาศได้ดีอันนี้เนาะ มีหลายแบบ นะมีเข็มขัด มีแบบ เสื้ออะไรแบบนี้นะ หมวกก็มีจ้า อันนี้ล็อก2 เฮ้ยพีค มีฮีเทค <laughs> เฮ้ยคือเขาแบบใส่ใจจริงว่าแบบเหมือนเราไปอยู่ในร้าน Uniqlo จริงๆอะทุกคน <laughs> โอเคก็มีฮีเทคด้วยเนาะ ก็นี่แบบเป็นชุดต่างๆอะไรแบบนี้นะ ก็บอกมีป้ายราคาแบบ 1,990 อะไรอย่างงี้นะ ก็จะพาไปดูล็อกต่อไปเขาก็มีความแบบบอกราคาอะไรแบบนี้เนาะมันความรู้สึกแบบเหมือน Shopping จริงๆอะ เฮ้ยอันนี้แบบ 3,900 เว้ยทุกคน 3,900 อันนี้น่าจะเป็น แต่ว่าล็อกนี้อาจจะเป็นเสื้อเด็กหรือเปล่า มันดูมีความแบบน่ารัก มีผ้าขนหนูด้วยจ้า จุดนี้ ไปดู อันนี้คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวขอดู อุ้ยอันนี้คือแบบแคชเชียร์ทุกคน ได้ยินเสียงปะได้ยินเสียงปะ นี่เป็นแบบแคชเชียร์ เว้ยอันนี้มี Uniqlo แบบ recycle box เนอะ เว้ยนี่ก็คือเหมือนเป็นแบบเวลาเราเข้าไปในร้าน Uniqlo ใช่ปะ ตรงจุดใหญ่ๆมันก็จะมีแบบเป็น เขาเรียกอะไรอะแบบ ที่รวมหมอรวมเสื้อผ้าคอลเลกชันใหม่ ซึ่งอันเนี้ยเป็นคอลเลกชันของ Animal Crossing นั่นเองเนาะ โอ้ยน่ารักมาก ก็คือเดี๋ยวทุกคนต้องตามไปซื้อกัน แต่ว่ามันน่าจะมาสิ้นเดือนนี้ทุกคน นี่เขาก็มีแบบมีหลายอย่าง โอ้ ก็คือมีหลายล็อกมากทุกคนทุกคนก็คือเดินไปเลยจ้ะ Shopping ไปเลยจ้ะ นี่แต่ถ้าไปอยู่ในร้านจริงเราจะวิ่งแบบนี้ไม่ได้นะอันนี้เราก็ขอวิ่งให้ทุกคนดู นี่โอ้ยแบบมีเสื้อหนาวด้วยเสื้อแบบเสื้อหูแบบเขาเรียกอะไรอะสเวตเตอร์เหรอ นี่มีแบบราวไม้แขวนราวไม้แขวน โอ้ยน่ารักอ่ะอันนี้ก็คือ แล้วมันไม่มีห้องลองเสื้อเหรอ เดี๋ยวเต้าลองหาเต้าว่ามันน่าจะมีนะถ้าเขาทำมาขนาดนี้เต้าว่ามันน่าจะมีห้องลองเสื้อ เฮ้ย มีไหมนี่ไงทุกโอ้ยมีจริง อาจจะเป็นพนักงาน เฮ้ยมีแบบเตารีดอ่ะก็คือแบบรีดได้จ้าแล้วก็มีทิชชู่ด้วย แต่อันนี้เต้าเข้าไม่ได้นะแต่ว่าเนี่ยก็เป็นห้องลองชุด โอ้ยน่ารัก ก็คือมีครบจริง ก็อันนี้จบแล้วนะก็เต้าอ่ะคิดว่าแบบแบรนด์อ่ะคือ Uniqlo เขาใส่ใจรายละเอียดมากทุกคนคือมันก็หายากกันนะแบรนด์ที่แบบจะมาแบบ collab กับตัวเกมจริงๆอ่ะที่แบบสร้างออกมาเป็นเมืองของแบบเป็นร้านของเขาเลยอ่ะ ก็ต้องคิดว่ามันเป็นไอเดียที่ดีมากแล้วก็มาทำให้แบบคนที่อยากออกไป Shopping ตอนนี้อะไรเงี้ยแบบ ก็มาดูในเกมก่อนเนอะก็มาดูคอลเลกชันว่ามีตัวไหนบ้างอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็ค่อยไปแบบช็อปออนไลน์หรือช็อปหน้าร้านอีกทีอะไรอย่างงี้เนาะก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะก็กดไลค์ให้แต้วด้วยนะทุกคนแล้วก็กด Subscribe ให้แต้วด้วยข้างล่างนี้เลย โอเคก็วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย